ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review แหล่งรวมข้อมูลอัปเดตล่าสุดรีวิวและบทวิเคราะห์เกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหาข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อรถ ช่องของเราคือคำตอบสำหรับคุณและวันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดของ Tata Altroz รุ่นปรับโฉมปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดในกลุ่มแฮชแบ็กระดับพรีเมียมในปีนี้ ทาทามอเตอร์ได้ปรับดีไซน์ของอันทรอสใหม่ให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น โดยยังคงเส้นสายการออกแบบเฉพาะตัวไว้ได้อย่างลงตัว ด้านหน้าได้รับการอัปเกรดด้วยไฟหน้า LED แบบใหม่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมแถบโครเมียม และกันชนหน้าที่ออกแบบให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังก็มีการปรับไฟท้ายให้ดูเรียวขึ้น พร้อมสปอยเลอร์ที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ทั้งยังมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับรุ่นนี้ ภายในห้องโดยสารของ Altroz 2025 ได้รับการอัปเกรดอย่างเห็นได้ชัดในด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 10.25 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมด้วยหน้าปัดดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เด่นอื่น ๆ เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ชาร์จไร้สายเบาะนั่งคู่หน้าระบายอากาศ และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL วัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นด้วยพื้นผิวแบบ soft touch และงานตกแต่งที่ประณีต ด้านเครื่องยนต์อันตรอสรุ่นปรับโฉมยังคงใช้เครื่องยนต์แบบเดิม ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรธรรมดาเบนซินเทอร์โบ 1.2 ลิตร และดีเซล 1.5 ลิตร โดยมีการปรับจูนให้มีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันมากขึ้น และการตอบสนองที่นุ่มนวลมากขึ้น รุ่นเทอร์โบมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch ใหม่ ที่เหมาะกับการขับขี่ในเมืองและตอบโจทย์การใช้งานที่สะดวกสบาย ช่วงล่างยังคงเป็นจุดแข็งของอันตรอสให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและควบคุมได้ดี ด้านความปลอดภัยอันตรอสรุ่นนี้ยังคงได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจาก Global NCAP มาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานเช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS พร้อม EBD เซนเซอร์ถอยหลังและจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX รุ่นสูงจะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมเช่นกล้องมองรอบคันระบบควบคุมเสถียรภาพและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำให้เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่มนี้ การปรับโฉมในครั้งนี้ทำให้ทาทาอันตรอสกลายเป็นรถที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ฟังก์ชันและสมรรถนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถแฮชแบ็กพรีเมียมอันตรอส 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Auto Car Review หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ รีวิวและการเปรียบเทียบรุ่นต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากพวกเรา